เกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมใหม่น่าเล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมมากถึง 15 เกมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันคลิปนี้หรือว่าเกมในคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแนวขยายอาณาจักรบนดาวอื่นๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Eden Prime นั่นเองนะครับเกม Eden Prime นี่จะเป็นเกมแนวสร้างหมู่บ้านในดาวอื่น ตัวเกมเนี่ยหลักๆก็คือเราเนี่ยจะต้องสร้างหมู่บ้านเพื่อมารองรับผู้คนที่จะมาอยู่อาศัยบนดาวแห่งนี้นะครับเนาะตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการสร้างปลูกผักทำฟาร์ม การสร้างโรงงานต่างๆ การสร้างโรงผลิตไฟฟ้าต่างๆ ก็มีเหมือนกันหรือว่าสร้างที่อยู่ให้ผู้มาอยู่อาศัยก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆได้แล้วก็ตัวเกมยิ่งเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆ มันก็ยิ่งปลดล็อกแม้เราได้สร้างกันค่อนข้างที่เยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับส่วนกราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่ารักจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมภาคต่อกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dungeon of Dreadrock 2 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักบวชหญิงแห่งหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะต้องถูกส่งไปในหุบเขาปริศนาอย่างเจ้าตัวของ Dead Rock ที่เราเนี่ยจะต้องแก้ไขปริศนาเพื่อนำเอามงกุฎแห่งปัญญากลับมาให้ได้ ซึ่งในการไปหามงกุฎนั้นเนี่ยมันก็จะมีความยากมากๆเพราะว่าในหุบเขาที่เราเนี่ยได้ไปเนี่ยมันก็มีมากถึง100กว่าชั้นหรือว่า100กว่าด่านให้เราได้ผ่านพ้นมันไปเลยนะครับด่านภายในเกมเนี่ยมันก็มีหลากหลายให้เราได้แก้ไขปริศนากันในระหว่างการเล่นด้วย ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปด้วยนะครับหลักๆภายในเกมอาจจะไม่ได้เน้นการต่อสู้กับตัวเหล่า monster มันจะเป็นการเน้นการแก้ไขปริศนากับ monster ซะส่วนใหญ่ไม่ได้เน้นการต่อสู้จ๋าๆเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมภาพกราฟิกแนว pixel art แล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านกันด้วยเหมือนกันนะเกมที่เล่นเพลินเล่นมันๆแล้วก็เล่นสนุกสนุกกันบ้างอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Palmon Survival นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมคล้ายๆเกมอารมณ์แนวจับโปเกมอนแต่ว่าตัวเกมเนี่ยเน้นหนักไปทางการปลูกผักทำฟาร์มแล้วก็การขยายฟาร์มอาณาจักรของเราซะส่วนใหญ่นะครับการจับโปเกมอนเนี่ยเป็นสิ่งรองในเกมนี้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันให้เราเนี่ยปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างตัวของทรัพยากรต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีการจับโปเกมอนนะครับมาช่วยงานของเรานะครับ ได้เหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นการเก็บเกี่ยวทรัพยากรเก็บเกี่ยวพืชหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ก็ได้เหมือนกันนะครับภาพมุมในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับรูปแบบการเล่นจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์คล้ายๆโปเกมอนผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มด้วยเนี่ยเกมนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะฮะเกมที่จะต้องเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากนิวเคลียร์กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Red Zone City นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Red Zone City เนี่ยเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในโลกที่ล่มสลายจากนิวเคลียร์ให้ได้ ซึ่งในการเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้นั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับเหล่า monster ที่เป็นสัตว์กลายพันธุ์ด้วยนะครับซึ่งในการต่อสู้กับเหล่า monster นั้นนะครับเราเนี่ยยังสามารถจัดทีมเหล่าทหารเพื่อช่วยในการต่อสู้กับเหล่า monster ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเมื่อเราต่อสู้เสร็จนะครับเราเนี่ยก็จะได้รับทรัพยากรนะครับมาตกแต่งบ้านเรือนของเราด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็จะมีระบบให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับรูปแบบการเล่นของตัวเกมนี้จะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนวตั้งภาพกราฟิกจะเป็นแนว polygon หน่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็ผสมแนวต่อสู้กับพวกปีศาจกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Nexus Puzzle Hero Match 3 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องรวบรวมเหล่าฮีโร่เนี่ยไปต่อสู้กับเหล่าปีศาจซึ่งในการต่อสู้ของตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องใช้เรียงเหรียญเพื่อเพิ่มพลังให้แก่ฮีโร่หรือว่าตัวละครในทีมของเรา ในการเรียงเหรียญนะครับยิ่งเราเนี่ยทำ combo ในการเรียงเหรียญได้เยอะเท่าไหร่การโจมตีของฮีโร่ของเราเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดตัวของเราฮีโร่ด้วยก็จะมีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลย เกมภาคต่ออย่าง Endless Nightmare กันบ้างอย่างตัวเกมภาคนี้ก็เป็นภาคที่ 6 กันไปเรียบร้อยอย่างภาค Reborn นั่นเองนะครับสำหรับตัวภาคที่ 6 เนี่ยมันก็จะคล้ายๆตัวของภาคที่ 5 เลยนะครับทั้งงานภาพหรือว่าลายเส้นแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะอยู่ในธีมแบบภูตผีจีนนะครับจะต้องไปแก้แค้นให้กับพ่อของเราที่ถูกทำร้ายไปในภาคนี้ตัวเกมนะครับจะเปลี่ยนแปลงจากภาคที่ 5 ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นพวกอาวุธที่เขาเพิ่มเข้ามาให้เราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้เยอะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตัวของการใช้พลังได้เยอะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันอาวุธภายในตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมีทั้งตัวของดาบทวนกระบองหอกแล้วก็รวมไปถึงการใช้อาวุธระยะไกลก็มีเหมือนกัน ตัวเกมจะเล่นเป็นแบบกึ่งๆ open world เนาะมันก็จะมีการเดินเล่นในทั่ว map เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมต่อมาที่เป็นเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Indie Jonas นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักล่าสมบัติที่จะต้องไปออกล่าสมบัติในหุบเขาแห่งหนึ่งซึ่งตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ผสมแนว parkour แล้วก็ผสมแนวประจนภัยเข้าไปด้วยที่เราเนี่ยจะต้องปีนป่ายหรือว่ากระโดดข้ามหลบหลีกกับดักต่างๆ แล้วก็ผ่านพ้นมันไปให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็มีด่าน ที่ค่อนข้างจะมีความกว้างใหญ่มากๆ ตัวด่านให้เราเนี่ยเล่นได้อย่างอิสระเลย แล้วก็อุปสรรคภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความท้าทายพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกแนว polygon ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมที่เอาไว้เล่นเพลินๆเล่นมันๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Shadow Rival นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Shadow Rival เนี่ยจะเป็นเกมแนว Action RPG ที่ผสมแนว Hack and Slash เข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในการโจมตีเราเนี่ยจะต้องใช้ทักษะในการเล่นหรือว่าในการแดนหลบพลังโจมตีของศัตรูด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีด่านที่จะมีบอสในแต่ละด่านที่คุมอยู่นะครับเราเนี่ยจะต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้นะครับถ้าเราชนะบอสในแต่ละด่านเสร็จนะครับเราเนี่ยจะได้ของมาอัปเกรด ตัวละครของเราได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยมันก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมาย ส่วนโหมดภายในตัวเกมเนี่ยครับก็มีให้เราได้เลือกเล่นเยอะเหมือนกันนะก็ตั้งแต่โหมดที่เป็นเนื้อเรื่องโหมดที่เป็นโหมดหอคอยโหมดเอาชีวิตรอดแล้วก็โหมดที่เอาไปเล่นกับบอสก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมที่เล่นสนุกได้ แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยเหมือนกันนะ เกมแนวยิงกันบ้างที่เป็นตัวเปิดใหม่กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Tactical Ops นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Tactical Ops นั้นนะครับจะเป็นเกมยิงที่เปิดใหม่ที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมยิงที่เอาไปเล่นมันเพลินเล่นมันได้นะครับ ตัวเกมยิงเนี่ยมันก็มีหลากหลายเลย ตัวเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นปืนที่เป็น Assault Rifle Sniper ลูกซอง รวมไปถึงปืน SMG ก็มีให้เราได้เล่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรดระหว่างปืนด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเกมภาพกราฟิกก็ถือว่าไม่ได้สวยนะครับ มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนวยิงอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมแนวยิงไดโนเสาร์กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dinosaur Bloody 2 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปกำจัดไดโนเสาร์บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องกำจัดแล้วก็ออกมาจากที่นั่นให้ได้ ซึ่งไดโนเสาร์ภายในเกาะแห่งนั้นก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยก็จะมีตั้งแต่ไดโนซอรัส แรปเตอร์ T-Rex หลักๆภายในตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยจะต้องกำจัดไดโนเสาร์ให้หมดจะใช้ปืนอะไรยิงก็แล้วแต่เรา ซึ่งตัวเกมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นผ่อนคลายได้เหมือนกันนะครับ ตัวเกมนะครับมันก็จะเป็นเกมแบบ Open World เนาะให้เราเนี่ยเล่นตามที่เราต้องการเลยเราจะเดินไปไหนเราจะทำอะไรก่อนก็แล้วแต่เราเลย ภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยนะมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะฮะ ตัวเกมที่มีชื่อว่า The Grinch นะครับ เกม The Grinch เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องพา Grinch นะครับไปเก็บของขวัญ ที่อยู่ตามท้องถนนในวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยหลักๆตัวเกมก็คือเล่นเกมผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็เราเนี่ยจะต้องตามล่าเก็บของขวัญไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปผจญภัยกันแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องระหว่างทางด้วยเหมือนกันก็ยังสามารถใช้ไอเทมได้นะครับก็จะมีไอเทมให้เราได้ใช้กันอย่างพวก jetpack เราเนี่ยยังสวมใส่ตัวของ skin ตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยเนาะเกมแนวยิงเล่นผ่อนคลายกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Rico Cat Arena นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Rico Cat Arena เนี่ยจะเป็นเกมยิงที่เราเนี่ยจะต้องลงไปยิงกันจนกว่าทีมไหนจะได้คะแนนสูงสุดก็ถือว่าเป็นอันชนะไปตัวเกมนะครับยังมีตัวละครต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายแล้วก็อาวุธปืนเนี่ยเราเนี่ยสามารถสวมใส่ได้ตามที่เราต้องการได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวผจญภัยที่ผสมแนวแก้ไขปริศนาและต้องใช้2ตัวละครในการเล่นกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Two Siblings Adventure Puzzle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมผจญภัยที่เราเนี่ยจะต้องไปผจญภัยในสถานที่โบราณกับ2พี่น้องนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถของ2พี่น้องเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปซึ่งเรานี่ต้องใช้ความสามารถทั้ง2คนนั้นในการผ่านด่านไปเรื่อยๆให้ได้นั่นเองนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีภารกิจหรือว่าปริศนาให้เราได้เลือกผ่านกันค่อนข้างเยอะปริศนานั้นนะครับมันต้องใช้2คนในการผ่านนะครับเราเนี่ยจะต้องสลับ2พี่น้องเพื่อแก้ไขปริศนาส่วนที่เขาถนัดให้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เขาเนี่ยทำออกมาได้ดีพอสมควรแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างสวยงามมากๆแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวโปเกมอนกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวโปเกมอนแล้วก็มองหาเกมแนวโปเกมอนเล่นสนุกสนุกแล้วก็เปิดใหม่ให้เราได้เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Lightning Cube Pad นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Lightning Cube Pad เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะออกเดินทางตามหาเราโปเกมอนเนี่ยมาเป็นคู่หูของเราตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเหล่าโปเกมอนให้เราได้เลือกจับกันค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับส่วนระบบการต่อสู้ของตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องอัญเชิญเหล่าโปเกมอนที่เราจับได้หรือว่าเราชื่นชอบเนี่ยมาต่อสู้กับเหล่าโปเกมอนอื่นๆนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถใช้ skill ได้ตามที่เราต้องการเลย skill ของตัวละครนะครับมันก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกใช้กันขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะเลือกใช้ตัวไหนแล้วก็ในการเลือกใช้ตัวไหนมันก็จะมีความแรงที่แตกต่าง กันไปเลยขึ้นอยู่กับผู้เล่นในการเลือกใช้เลยภาพกราฟิกภายในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นภายในเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนว turn-based ด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมรถออฟโรดที่สมจริงอีกเกมหนึ่งนะครับอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Off-Road League Online นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใน Play Store ยังไม่มีมีเฉพาะในฝั่ง iPhone หรือว่าฝั่ง iOS เท่านั้นนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวออฟโรดที่เราเนี่ยจะต้องขี่รถไปในแต่ละด่านให้ผ่านไปให้ได้ ซึ่งตัวเกมมันก็จะมีทั้งหมดที่เล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็สามารถเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีรถหลากหลายรถให้เราได้ไปเล่นกันด้วย แล้วก็แสงสีหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ หรือว่าดินต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมีการกระเด็นไปติดรถ หรือว่าจะมีคลื่นบนดินด้วยเมื่อรถขี่ผ่าน ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ภาพกราฟิกค่อนข้างสวยตกแต่งรถได้ตามที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะ15 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรหรือว่ามาพูดถึงเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม